มาฮอดโคกฮอดป่าแล้วพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาแต่โดนเลยเนาะ สิลง สิเลาะไปฮอดห้วย บ่ฮู้ว่าสิมาหาหยังมื้อนี้ แต่ก็สิหาไปเรื่อยๆ จ้า สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าพี่น้อง อุ้ย ผักงาม นี่ไปกินกับก้อยกุ้ง พามาจะเก็บเนาะ จื่อเด้อ ผักชีป่ากินกับก้อยกุ้งแซ่บ แต่กุ้งก็ยังบ่ทันสอนดอกพี่น้อง หั้นก็เว้าไว้แต่มื้อวานนี่ เมื่อยเด้ จับเลย <laughs> บ่ได้ออกกำลังกายแต่เฮิงเลย ย่างส่ำนี้ก็เมื่อย บ้านอันนี้มันสิมีอยู่บ่เนาะตั๊กแตน มีฮอยตีนคนวะ เขาไปนาบ่ ไปหา หมากฮอยเฮาได้ซะเนาะ เป็นแนวใด มันเข้าใหม่ได๋ เดี๋ยวถ้าลุ้นพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้หยังเนาะ เฮ้ย ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง <sighs> ถ่ายคลิปเยื่องตั๊กแตนเมื่อคืนนี่ก็จนเดิกจน 10 โมงนี่มันจักทุ่ม 4 ทุ่มบ่ 4 ทุ่มก็ยังโหลดบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ลงเนาะ มาลงตอนเช้า วิวก็บ่ขึ้น เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้อง ฮอดห้วยเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่มึงในฮอยเขาเจ้า บ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนแล้ว ลองมาหาเบิ่งหน่อไม้ไร่อยู่ห้วยก่อน แต่มันเป็นแบบแห้งแล้งแฮงเนาะ ว่าเขียดทรายเด้อพี่น้อง แล้วใส่ไปครัวอีหลีก็บ่เห็นมี เอ้า ครัวบาดแรกผัดแอกนี่ นี่มาเบิ่งนี่ มาใกล้ๆ นี่ นี่ นี่คือเขียดทราย เขียดทรายหรือว่าเขียดจีน่านะพี่น้องเนาะ แต่มันมาเข้าอัน ยามนี้มันเข้ากับอยู่ดินทรายเลยเอิ้นเขียดทราย แต่ยามหน้าเอิ้นเขียดจีน่าจ้ะ เขียดจะนา ได้ใส่ มันยังบ่ทันเข้ากับบ่ได้ มันยังบ่ทันเข้ากับบ่ได้นี่เนาะ มันยังอยู่แถวน้ำนะ หน่อไม้ก็เห็นฮอยอันเขาเจ้าหาไปยังวางบ่เฮิงนี่พี่น้องเอ้ย แต่ยังน้อยนะฮะ ครัวเขียดทรายขายวันเสาร์วันอาทิตย์ บ่ได้เข้าโรงเรียน ไปถือข้าวไปกิน แล้วก็แม่อยู่กับพูดห้วยหว้า ห้วยบ้านอันเจ๊ตุ้ยตุ้ยพู้น แต่คุมื้อนี่ไปบ่ได้ละเมื่อย เอา เอ้า ว่าอีหลีก็บ่มีเนาะ แกงเขียดทรายใส่ผักขี้ส้มดังขมแซ่บ นี่เบิ่ง มันเป็นผงอยู่นะ นี่พี่น้อง มันเป็นผง นี่ มันสิหูๆ หนึ่งเนาะ ใส่กระปุกไว้ มันบ่หลายคือแต่คราวแต่กี้อิหยังกะ ขัวไปเรื่อยๆ เห็นหยังก็เอาอันนั้นพี่น้อง เอาเบิดคู่อย่างจ้า มาเด้อ
เบิดแล้วบ่
คือสิเบิดแล้วแหละ มันเห็นหรือบ่ มันหย่อนแสง ตื่มกัน สิบ่ได้บ่จักกำอีหลีนี่ สอมเอา นี่คือหน่อไม้นะทุกคน <laughs> เอ้ย เพื่อสิได้อันหนึ่ง เนี่ย เอาไปแกงแซ่บๆ โลดอะ สอม บ่ถ่ายคลิปนะมันเห็น ว่าสิขัวลองเบิ่ง เนี่ย นั่นแหละ บ่เห็นอันนี้ นี่ มาใส่ เก็บเล็กผสมน้อยจ้าทุกคน นี่ เฮามาสุดก่อนนะ อันน้ำห้วยยังบ่ได้บกเนาะ นี่สับดูหอยกี่แถวตะพัง มาสุดนี่น้ำห้วยบกเบิดเลย บ่ยังจักดี เด้ สับบ่อนเขาบ่สับนะ สับแถวอันนี้ แถวขี้ดินนี่ ไผสิเซาะเข้าไปทางใน สับแถวตะพังมานี่ เห็นบ่ฮอยเสียมเขาสับนะ แบบเขานะ บ่ง่ายก็ได้ สับจุกๆ คันมันมีมันก็แบบคือหมากหินนี่
มีกะปู
กะปูก็กะปูธรรมดานี่แหละ โอ้ เน่ ไปแล้ว
ขอไล่เสีย เยื่องไปเบิ่งดู
ย่านงูไป
มันบ่มีงูดอก
บ่ สิไปนำเอามันเฮ็ดหยังเด้ ก่อนี่เป็นบ่อนที่เฮามายามใดก็บ่เคยพลาดพี่น้อง แต่มาสุดนี่มันสุดไปแล้ว ป้า แต่เสียดายผู้ทางใน เฮาบ่ได้มาเฮิงโพดเนาะ ถ้าแม่นเฮามาแต่ทิตย์ก่อนก็คือเสียนั่นอยู่ เข้าสู่ฤดูแล้งแล้ว อันอิหยังก็เริ่มหายากแล้วพี่น้องบัดนี้ ต่อไปก็สิบ่มีแนวให้หาแล้ว ถ้ายามจักจั่นแมงอี่พู้นละเนาะบัดนี้ นี่ เอาให้มันเบิด นี่ แต่บ้องมันอ่อนๆ เลยพี่น้อง ยามนี้มันน้ำหมอกเนาะ แกงก็แซ่บพร้อม ว้าว นี่คือใหญ่เลยเด้อพี่น้อง โอ้ย ใบอันนี้กันเนาะ อือหือ หักม้วนกระโดด นี่ เก็บให้เบิดจ้า น้อยๆ แน่ๆ เดี๋ยวสิบ่พอแกง นี่ นี่ก็พอได้หักอยู่ทุกคน แต่ผู้ถือกระต่าก็จักไปทางใดแล้ว หักติล่ะ นี่ นี่ได้หลายเติบพี่น้อง มันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ก็พอแกงได้อยู่ สอบเอา ตอนนี้จักโมงแล้ว
บ่ได้เบิ่ง ประมาณ 9 โมงปลาย
ทันอยู่ดอก ย่านอีลอยเลิกโรงเรียน เสียดายเด้ หาเมือสดๆ เพิ่นบ่ได้แกงเนาะ มื้อนี้คือสิแกงบ่ทัน มันมีแนวกินอยู่ ต้มไว้แกงมื้อใหม่อีก ตอนเที่ยงว่าสิกินอันป่นปลาดุกกับทอดตั๊กแตน โอ้ เมื่อคืนนี้เราลืมจอดเอาใบมะกรูดเนาะ เอาใบมะกรูดมาแต่ไสวะ
อยู่ในสวนเจ้านั่นติซะ
บ้งกิน เฮือนไผมีใบมะกรูด
ไม่รู้
ไผหัก อันนี้คือว่าคนบ่ได้หัก ทอดตั๊กแตนใส่ใบบักหูด อันโฮยคะนอกินแซ่บๆ นัวๆ เลยเนาะ ปีนี้ยังบ่ทันได้กินจักเทื่อ ปีแล้วนี่ซื้อกินเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
ไปเมื่อคืนนี่พอบ่ลมเนาะ
อยากไปอีกเด้ เมือนอนสมโภชแล้ว แล้วสมโภชแล้วจั่งไปเนาะ คืนหนึ่งเนาะ ก่อนมา
ลม
มันยังคิดบ่แล้ว มันยังอันนั้นอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้กำลังเริ่มเยื้องเป็นพี่น้อง เพราะว่ามาก่อน เพราะว่ามันเป็นมื้อแรกเด้เนาะ เฮาเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เยื้องตั๊กแตน กำลังเริ่มเยื้องเป็น เพราะว่าฮอดยามมา
ของมันเดิกแล้วเนาะ
ไปมื้อหน้าสิแก้ตัวใหม่ แต่ถ้าหากลางเว็นน่ะ มาโลดพี่น้องเนาะ ไผสิแข่ง แต่ก็บ่ได้หา 2 ปีแล้ว พาแต่มาอยู่บ้านห้วยม่วง แต่เก่าก็ไปคู่ปีคู่ปี ไปกลางเว็นนะ เคาะตามใบตองมันก็เต้นปกเต้นปกอยู่ แต่คุมื้อนี้เขาอัน คนที่เคยไปหานำกันกลางเว็นก็เขาเจ้าออกไปอยู่บ้านน้อยเบิด เขาเจ้าก็มีแต่ไปเยื้องเดี๋ยวนี้ มันบ่ค่อยมีคนไปกลางเว็นแล้ว หากลางคืนเขาเจ้าว่าง่ายกว่า
กลางเว็นน่ะมันไปไวเนาะ
มันบินกลางเว็นน่ะ อันนี้คือหน่อไม้บงทุกคนเห็นบ่ มันดำๆ ป๊าด เสื้อข้อยไปถืกหยังเนาะดำๆ มานี่ นี่ ฮะ
ใส่หน่อไม้ อ๋อ
ก็ถือบ่เห็น นี่ หน่อไม้ นี่
เบิดละ
อยู่ในคือสีขาวคืออันนี้ บ่อนที่เฮาเอามื้อน่ะเด้เนาะ บักหลายๆ นะ มันอัน ทุกคน อันนี้มันคืออิหยัง มันคือฮวกอิหยังนะ ต้นฮวกขี้คันคากบ่ หรือฮวกอึ่ง
บ่แม่นติ ฮวกขี้คันคาก
จัก น่ะ เขียดพะคำก็บ่แม่น ป๊าด กุ้งนี่ หลายๆ นี่ มีแต่กุ้ง ป๊าด อย่าติง กุ้งน้อย ทุกคน อย่า เห็นบ่ทุกคน กุ้งน้อย ป๊าด นี่ นี่ ตัวใหญ่ก็มีนี่ เออเนาะ หลายไปแถวห้วยนี่ก็ มีตั้งแต่กุ้งต้น นี่ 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 พี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่กุ้ง โตกุ้ง นี่ เอ๊ะ บ่โฟกัส เอ้า ก็บ่โฟกัส เอ๊ะ นี่ จับให้เบิ่งแหน่ บ่อยู่ซ้ำ ป๊าด พี่ต้นกุ้งหั้นนะ อ้า <laughs> สะออนเด้ ป๊าดโธ่ กุ้ง เออ บ่ได้มาหาสาเอาเนาะ จักมื้อ
มันก็เบิดแล้วเผื่อเอามาอีก
มื้ออื่นเฮ้ย สิเริ่มอันเลาะโง่เมือแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งอันก่อบ่อนเฮาได้หลายๆ มื้อนั้นก่อน กะสิเมือแล้ว มันสิฮอดเวลาอีหลอยเลิกโรงเรียนแล้ว โอ้ เจ็บตีนเด้ เหยียบน้ำ มาใส่ อ๋อ บ่าวต้นงัดขอนพี่น้อง บ่แม่นมันตายบ่หน่วยนะ งัดขอนเห็นมังหอย นี่หอยเดื่อ เฮ้ย ข้อยย่านตายอยู่ตัวนี้ เอ้า เป็นเซย ได้สองหน่วยพี่น้องอยู่พื้นขอน นี่ กำลังว่าสิเมือแล้ว หน่อไม้ก็พอแล้ว มันเบิดแล้ว บ้านอันนี้บ่มีพี่น้องตั๊กแตนนะ มีแต่ตั๊กแตนน้อยๆ นะบิน ไม่มีจ้า ถ้ามีนี่ก็เกาะไปมันก็เต้น อันนี้บ่เห็นจักโตเลยเนาะ มีแต่ตั๊กแตนน้อยๆ ที่แรกเก็บเห็ดปวกในนี้เนาะ กลับบ้านบัดนี้ เมื่อคืนนี้ฝันว่าได้เก็บเห็ดอะไร เห็ดแก้ นี่พี่น้อง ของเฮาก็สิได้ประมาณนี้แหละ หน่อไม้ก็พอแกงอยู่ แกงน้อย หอยสองหน่วย ฮะ สั่นละพี่น้อง ได้ส่ำนี่แหละเนาะ ที่จริงเฮามาเฮาก็บ่ได้คาดหวังว่าสิได้อิหยังดอก แต่ก็มาเลาะเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าบ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะ โอเคจ้าทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า